ตะลุยกินมัทฉะทรงวาดร้านที่สอง อี พี สอง มาแล้วจ้า
ร้านนี้ไปแบบไม่ได้ดูรีวิวอะไรเลยนะคะ แล้วเห็นว่าร้านมันโล่งดีค่ะ
สาเหตุที่โล่งเพราะว่าวันที่แอนไปเป็นวันธรรมดาและร้านเพิ่งจะเปิดกิจการเป็นวันที่สองค่ะ
แต่วันถัดมาเป็นวันเสาร์ค่ะ เข้าร้านไม่ได้เลยเพราะคนเยอะมาก
และสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้การกินมัทฉะของเราอร่อยขึ้นก็ดูสิคะคนขายสวยขนาดนี้สวยมีมงนะจ๊ะเธอ
เรามีดีกรีถึงขนาดเป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตปี สองพันสิบเจ็ด ขอขอสัก signature ของเขาอะค่ะ
เอาเลยเหรอคะ
ถ้าทำเดี๋ยวซื้ออีกแก้ว
อุ้ยตายแล้วมิสแกรนด์ภูเก็ต
เอาจริงๆนะนี่มองเพลินมากอะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสวยจังเลยอะสวยสวยทุกอนูสวยทุกอย่าง ยิ้มยังสวย
ขอบคุณลูกนัดนะคะที่ต้อนรับลูกค้าที่สุดแสนจะวุ่นวายอย่างดี
เขามาถึงเขาจะอธิบายเลยนะคะว่าแต่ละเมืองของมัทฉะเนี่ยนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงจะได้ความ flora ไหมได้เป็น nut ไหมหรือว่าจะได้เป็นแบบสาหร่ายก็แล้วแต่ความชอบ
หนูเอาอันนี้ดีกว่า
เป็น
คิวามิ
แบบ clear หรือว่า
แบบ clear ค่ะ เอาให้ได้นอนเนาะวันนี้ โอ้แล้วคืออะไรคะ แพงสุดเลย
ใช่ค่ะ
สั่งแบบไม่ดูราคาสุดท้ายจ่ายไปเกือบสามแบงค์แดงจ้ะ
มาเพราะนี่ค่ะ ความสวยงาม สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว น้องแอนวันไหนน้องแอนไม่มาอ่านข่าวเอาน้องไปอ่าน
พี่ให้หนูมีที่ยืนเถอะเนาะให้หนูมีที่ยืนในสังคม
วันไหนน้องวันไหนน้องแอนไม่อ่านข่าวเช้าให้น้องเขาไปอ่านแทน
แล้วหนูจะมีอะไรอ่ะพี่
วันไหนหนูไม่มาไง
แล้วถ้าหนูโดนเลื่อยขาเก้าอี้ขึ้นมาทำยังไงอ่ะสลับกันไหมล่ะ ไปอ่านข่าวแทนแล้วเดี๋ยวหนูมาขาย
มาขายมา
เยอะเลยนะ
แก้วนี้เป็นของพี่ที่มาด้วยกันค่ะ เป็นโฮจิชะนะคะ แอนไม่ค่อยชอบโฮจิชะเท่าไหร่ เพราะว่าแอนชอบมัทฉะเป็นสีเขียวๆมากกว่า
วันนี้แอนเลือกกินเป็นแบบ
clear นะคะ ก็คือแล้วแต่การเรียกอะบางคนเขาก็เรียกแบบ pure มัทฉะ แต่ถ้าหากว่าเราเอา pure มัทฉะไปเรียกกับร้านดังร้านหนึ่งเนี่ย ก็จะกลายเป็นมัทฉะลาเต้ไปแต่ถ้าแบบ clear ก็จะเข้าใจง่ายค่ะว่าไม่ได้ใส่นม
แต่นะคะ
แล้วจากที่สังเกตค่ะ ส่วนใหญ่ร้านในทรงวาดจะขายเป็นแบบ ceremonial ก็คือเป็นเกรดพิธีการทั้งนั้นแน่นอนค่ะ
และเลย
ราคาก็จะสูงตามไปด้วยสำหรับแอนคิดว่าคิดว่ามีค่อนข้างจะกินง่ายนะคะ มีความหอมเฉพาะตัวไม่ค่อยฝาดเท่าไหร่นัก ถ้าหากว่าใครไม่ชอบความฝาดไม่ชอบความขม อันนี้น่าจะตอบโจทย์ ตามไปหาคนสวยได้ที่มัทฉะมารุทรงวาดค่ะ